สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ ค่ะสำหรับวันนี้นะคะจะมาแนะนำอีกหนึ่งอุปกรณ์นะคะ ที่ทางร้านจำหน่ายนะคะ จะเป็นตัวนี้ค่ะ จะเป็นชุดเป้าปริซึมแบบมีฐานนะคะ ค่ะสำหรับตัวเป้าปริซึมตัวนี้นะคะ จะมีค่าคงที่ของปริซึมนะคะ อยู่ที่ offset 0 ค่ะ และ offset 30 มิลลิเมตรค่ะ ค่ะส่วนตัววัสดุด้านหน้านะคะ จะทำมาจากอลูมิเนียมเคลือบสีนะคะ ค่ะตัวนี้นะคะจะเป็นแบบมีฐานค่ะ สามารถติดตั้งกับขาตั้งกล้องระดับนะคะ และจะมีลูกน้ำฟองกลมลูกน้ำฟองยาวในตัวค่ะ ค่ะสำหรับด้านข้างนะคะจะเป็นเลนส์ส่องหมุดลงพื้นดินนะคะ ค่ะสำหรับอุปกรณ์ตัวเป้าปริซึมตัวนี้นะคะ สามารถถอดออกจากฐานนะคะ และมีหัวแปรงนะคะ จะสามารถใช้งานกับไม้โพได้ค่ะ ค่ะสำหรับราคาเฉพาะตัวเป้านะคะ จะอยู่ที่ 4,959.45 สตางค์นะคะ และขาตั้งกล้องระดับนะคะ จะอยู่ที่ 1,507 บาท.63 สตางค์ค่ะ ค่ะสำหรับลูกค้าท่านใดนะคะ ที่สนใจเยี่ยมชมตัวกล้องนะคะ หรือว่าอุปกรณ์อื่นๆนะคะ สามารถเข้ามาเยี่ยมชมได้ที่โชว์รูม P Number One ค่ะ ร้านของเรานะคะ ตั้งอยู่ในโครงการบิโซซอยบางนาตราด 23 โทร 02-103-4542 ค่ะ หรือสามารถแอดไลน์เข้ามาร่วมพูดคุยกันนะคะ ที่ @998-P1 ค่ะ ค่ะสำหรับวันนี้นะคะ ขอบคุณที่รับชมค่ะ สวัสดีค่ะ